สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตื้อคุณ Channel อยู่กับผมพงษ์รัตน์น็อกดาวน์ครับ พาแฟนๆมากันที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับ แล้วก็อยู่กับผมพงษ์รัตน์น็อกดาวน์แล้วก็บังมัดซัดน็อกครับ
ไปครับผม วันนี้นี่ ป้องกันแชมป์ครับ
พามาดูคู่ไฮไลท์ของรายการครับเป็นการป้องกันแชมป์รุ่น แชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทครับ154 ปอนด์ราวๆประมาณนั้นครับ เป็นการเจอกันระหว่างซุปเปอร์บอลบัต สิงห์มาวินครับมุมแดงส่วนคู่ต่อกรของเขาครับ ลูกครึ่งอาเซอร์ไบจันและเบลารุสครับเป็น ชิงกิต อาลาลอฟครับลูกครึ่งเบลารุสแล้วก็อาเซอร์ไบจันครับ ซุปเปอร์บอลนี่32 ปีจากจังหวัดพัทลุงครับ ส่วนชิงกิตนี่จาก อาเซอร์ไบจันครับอายุ29 ปีครับห่างกัน3 ปีครับซุปเปอร์บอล32ชิงกิตนี่29ครับต้องดูครับว่าเกมนี้จะจบลงในรูปแบบไหน มาให้ยกเหนื่อยครับ สู้พี่ตองก็ ยังชัดอยู่นะ
30 seconds left in the first round.
หมดยกที่หนึ่ง
ยกที่สองเปิดตัวซุปเปอร์บอลเนี่ยวางแข้งขวา แต่ก็ขวาอีกที โอ้ได้แต่กรรมการต้องเตือนนะ เตือนครั้งที่หนึ่ง แฟนในฮอนี่โหครับ โอ้ซุปเปอร์บอล ไปพลาดครับเรียบร้อยครับโดนนับ โอ้เป็นไปได้ยังไงครับซุปเปอร์บอล โอ้ซุปเปอร์บอล โดนนับที่สองครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ โอ้โหเดินบี้ครับ โอ้โหเรียบร้อยครับซุปเปอร์บอล
Now to present the belt for this match, we have the chairman and CEO of One Championship, Mr. Chatri Sityodtong. And now, ladies and gentlemen, your referee, Mr. Olivier Coste, has called a stop to this contest after 1 minute and 3 seconds in the second round for your winner, by way of knockout and new undisputed One
และแชมเปี้ยนคนใหม่ครับ
ครับเป็น
featherweight kickboxing
อีกิต
champion of the world, Chingiz
อัลลาลอฟครับสามารถกระชากแชมป์ คิกบ็อกซิ่งของซุปเปอร์บอลไปได้ครับก็ ถือว่าเป็น ไฟที่เซอร์ไพรส์ ของแฟนมวยเล็กน้อยครับเป็นทางด้านชิงกิตครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ซุปเปอร์บอลครับ แล้วก็ยินดีกับชิงกิตครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสำหรับคลิปนี้ผมบังรถน็อกดาวน์แล้วก็
มัดฟันน้องครับ
ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ลาไปก่อนครับ
The Best Muay Thai.